สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ในงานศิลปะหัตถกรรมนะครับ ของกลุ่มพละศึกษาและสุรศึกษานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมกีฬาการแข่งขันแอโรบิกเหตุการณ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ไป
ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อทุกคนด้วยเข้าใจไหม ความสุขกับการเต้นถูกไหมถ้าเรามีความสุขกับการทำอะไรสักอย่างมีความสุขถูกไหมถูกป่ะแต่ถ้าเราไม่มีความสุขหน้าตาก็จะประมาณนี้
ตอนนี้กำลังเดินทางไปแข่งแล้วนะครับ เจ้าที่เรียกแล้ว เดินผ่านไปเลยครับเดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลย
เรามาฟิตให้มัน firm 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 เติมเรี่ยวแรงให้ healthy ฟิตเรามาฟิตให้มันฟินฟินฟินให้เอนโดรฟินกระจายกันสักที Burn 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 ให้สลายทุกไขมัน run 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 วิ่งออกตัวพุ่งไปให้ใจได้สุดฉีด ลุยไปด้วยกัน ยาวๆ move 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 มาโยกย้ายนะพวกเรา up and down ขึ้นและลงให้ไวขยับตาม step จัดให้ครบเซตนะเธอ เปลี่ยนตัวเอง กันสักที เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา โบกมือลา คนเก่าๆเริ่มต้นจากนี้จะเป็นคนใหม่แล้วฟิตเรามาฟิตให้มัน firm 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 เติมเรี่ยวแรงให้ healthy ฟิตเรามาฟิตให้มันฟินฟินฟินให้เอนโดรฟินกระจายกันสักที กระชับกันทุกส่วนสักต้องจัดตารางเสริมสร้าง body มาเป็นหนุ่มสาวหน้าใสออกแรงเข้าไว้ยิ่งเยอะยิ่งดี ก็กรมพละศึกษาอยากเห็นคนไทยนั้นเล่นเต็มที่ชวนกันมาออกกำลังเริ่มสร้างพลังตั้งแต่วันนี้ Jump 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 โดดขึ้นไปให้สูงอีก kick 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 เตะแข้งขาเข้าไว้มายืดเส้นกันหน่อย พอให้เลือดลมสบาย Dance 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 ให้เหงื่อไหลทั่วร่างกาย Left and right เปลี่ยนองศาเคลื่อนย้ายแล้วปล่อยตามจังหวะ โยกไปตามเสียงหัวใจ เปลี่ยนตัวเอง กันสักที เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา โบกมือลา คนเก่าๆเริ่มต้นจากนี้จะเป็นคนใหม่แล้วฟิตเรามาฟิตให้มัน firm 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 เติมเรี่ยวแรงให้ healthy ฟิตเรามาฟิตให้มันฟินฟินฟินให้เอนโดรฟินกระจายกันสักที กระชับกันทุกส่วนสักต้องจัดตารางเสริมสร้าง body มาเป็นหนุ่มสาวหน้าใสออกแรงเข้าไว้ยิ่งเยอะยิ่งดี ก็กรมพละศึกษาอยากเห็นคนไทยนั้นเล่นเต็มที่ชวนกันมาออกกำลังเริ่มสร้างพลังตั้งแต่วันนี้ Burn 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 ให้สลายทุกไขมัน Run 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 วิ่งออกตัวพุ่งไปให้ใจได้สุดฉีด ลุยไปด้วยกัน ยาวๆ Move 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 มาโยกย้ายนะพวกเรา Up and down ขึ้นและลงให้ไวขยับตาม step จัดให้ครบเซตนะเธอ เปลี่ยนตัวเอง กันสักที เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา โบกมือลา คนเก่าๆเริ่มต้นจากนี้จะเป็นคนใหม่แล้วฟิตเรามาฟิตให้มัน firm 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 เติมเรี่ยวแรงให้ healthy ฟิตเรามาฟิตให้มันฟินฟินฟินให้เอนโดรฟินกระจายกันสักที กระชับกันทุกส่วนสักต้องจัดตารางเสริมสร้าง body มาเป็นหนุ่มสาวหน้าใสออกแรงเข้าไว้ยิ่งเยอะ ยิ่งดี ก็กรมพละศึกษาอยากเห็นคนไทยนั้นเล่นเต็มที่ชวนกันมาออกกำลังเริ่มสร้างพลังตั้งแต่วันนี้ Jump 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 โดดขึ้นไปให้สูงอีก kick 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 เตะแข้งขาเข้าไว้มายืดเส้นกันหน่อย พอให้เลือดลมสบาย Dance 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 ให้เหงื่อไหลทั่วร่างกาย Left and right เปลี่ยนองศาเคลื่อนย้ายแล้วปล่อยตามจังหวะ โยกไปตามเสียงหัวใจ เปลี่ยนตัวเอง กันสักที เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา โบกมือลา คนเก่าๆเริ่มต้นจากนี้จะเป็นคนใหม่แล้วฟิตเรามาฟิตให้มัน firm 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 เติมเรี่ยวแรงให้ healthy ฟิตเรามาฟิตให้มันฟินฟินฟินให้เอนโดรฟินกระจายกันสักที Forever young อ่ะสวยได้อีก Forever young อ่ะหล่อได้อีก กระชับกันทุกส่วนต้องจัดตารางเสริมสร้าง body มาเป็นหนุ่มสาวหน้าใสออกแรงเข้าไว้ยิ่งเยอะยิ่งดี ก็กรมพละศึกษาอยากเห็นคนไทยนั้นเล่นเต็มที่ ชวนกันมาออกกำลังเริ่มสร้างพลังตั้งแต่วันนี้ฟิตเรามาฟิตให้มัน firm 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 เติมเรี่ยวแรงให้ healthy ฟิตเรามาฟิตให้มันฟินฟินฟินให้เอนโดรฟินกระจายกันสักที
โอ้ โห
ครับจบลงไปครับสำหรับโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทองครับใช้เวลาในการแข่งขันไป 6 นาที 45 วินาทีครับ